สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะคะ ที่เรารีวิวไปก็คือรีวิวของจากงานที่ไปเที่ยวกันมาอะไรประมาณนี้เนาะที่เป็นพวกของเครื่องเขียนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่เหลือนะคะ เป็นแบบของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นสบู่นะคะนี่เลยแบบนี้ เห็นเขาบอกเป็นเจ้าของใช่ปะชื่อแป้งอะเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แพ็กเกจน่ารัก เป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะ แอบดมกลิ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ แก้วนะคะ คู่กันอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ต้องรีวิวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าของมันก็เยอะนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนคลิปที่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นซูเปอร์คลีนสีชมพูนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันในคลิปหน้าแบบส่วนตัวนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจของมันนะ เนี่ยได้มา3อันนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวงกุญแจปีวอกนะคะ นี่ตรงนี้ถ้าใครอ่านออก เอ้ยถ้าใครเห็น นี่นะคะ เราเกิดปีวอกพอดีนะคะ เขาก็เลยให้มา ความจริงมันมีหลายปีนะคะ ให้เราเลือกได้ แล้วก็จะเป็นที่รองแก้วน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจผึ้งนะคะ ในรูปจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ แต่ว่าข้างนอกสว่างมากเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นที่ติดตู้เย็นนะคะ เป็นคู่กันอย่างนี้เลย น่ารักมากเลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลิงเหมือนเดิมนะคะ ปีวอก เป็นพวงกุญแจ น่ารักนุ่มๆนะคะ ก็คลิปนี้จะไปเนิบๆไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจเฟอร์บี้นะคะ เอาไว้แบบติดนามบัตรนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันเรืองแสงได้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ กระป๋องจิ๋วของคิตตี้นะคะ นี่น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สนูปปี้นะคะ นี่เลยหลายลายมากเลยนะ โฟกัสหน่อยจ้า นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นของดิสนีย์นะคะ เป็นที่ผูกผมกับเปียปลอมๆเอาไว้คาดผมนะ แล้วก็มีอีกห่อหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบหัวใจแต่ของหมีพูเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ นี่เลยเป็นตัวพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเขียนจดหมายอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็น deco tape ลายต่างๆนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นลายนี่นะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายจะไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าอย่างที่สองนะคะจะเป็นลาย Snow White นะคะ คนแคระทั้ง7อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างที่สามจะเป็นคิตตี้นะคะ แล้วก็หมีพูไทเกอร์ แล้วก็พิกเลตนะคะไอยอ แล้วก็จะเป็นแอเรียลนะคะ แล้วก็เป็นดิฟกับเชลใช่ไหมไม่แน่ใจ ก็แล้วก็เป็นนี่นะคะ deco tape นะคะ ลายต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบหัวใจอย่างนี้นะนี่ เป็นเหมือนไพ่ป๊อกเด้งนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ มันเป็นอะไรอะเพชรนะคะ แล้วก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแนวแบบคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ อย่างนี้เลยน่ารักมาก แล้วก็เป็นลายใบไม้สีม่วงๆตอนหน้าหนาว แล้วก็เป็น ลายคุกกี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นลายแบบนี้นะคะ ก็นี่นะคะเป็นพาร์ทสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็หมดแล้วนะคะจากของจากงานนะคะ ก็วันนี้นะคะไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่า dislike กันนะ แล้วก็ติดตามกันเยอะนะคะ จะได้จัดกิจกรรมครบ 50 ซับนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย